คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเกียวก็มาพร้อมกับเกม Ganesha Gold นะทองแห่งคเนศนะของค่าย pg เกมนี้เป็นเกมค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะไม่ได้เล่นนานแล้ววันนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะก็เลยกลับมาลองเล่นเกมเก่าๆดูเล่นสาวทำไปแล้วไม่แตกอะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันวันนี้พกทุนมาสามร้อยเริ่มต้นที่ bet เก้าเด้อเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะจ๊ะเพื่อความรวดเร็วเปิดเทอร์โบแล้วก็ไปกันเลยเอากดทีเดียวเข้าฟรีเกมโอ้ดวงดีจัดนะ มา โอ้โห ปาพิคเนตช่วยลูกด้วยสิบสองหมุนฟรีไปดูสิว่าจะเป็นสิบสองหมุนคุณภาพหรือเปล่า มามันก็จะเก็บ stack วายนั้นเพื่อนถ้าวายมามันก็จะเก็บ stack ถ้าครบสามตัวตัวคูณมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ เออจากคูณสองก็กลายเป็นคูณสี่นะ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะอู้จังหวะนี้ อู้จังหวะตกหลุมรักโอ้ยคูณหกจ้า อู้เต็มจอนะ ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหไหลไปไหลไป โอ้รางวัลเมกานะ โอ้โหฟรีเกมแรกก็เอาเรื่องเลย โอ้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ เท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ โอ้หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดบาทกับอีกยี่สิบสตางค์โอ้ไหลเดียวบวกมาพันห้านะทุนเติมแรกไม่แค่สามร้อยนะวันนี้ เออ มาโอ้ตอนนี้คูณแปดแล้วนะจ๊ะบอกเลย เต็มจออีกสักทีดิมา สุดท้ายแถมหรือเปล่าโอ้โหวายคู่มาอย่างนี้ก็เรียบร้อยคูณสิบนะจ๊ะ โอ้ยเสียดายนะเข้าเร็วเกิน เริ่มต้นที่เบ็ดเก้ากดทีเดียวเข้าฟรีเกมเลยดวงดีจัดนะวันนี้ ที่โก๊กเล่นอยู่นี่คือ Ganesha Gold นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะไม่ใช่กาเนชาฟอร์จูนนะจ๊ะดูกันให้ดีๆนะใครจะเล่นตาม โอเคได้อีกสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทกับอีกห้าสิบสตางค์นะปิดท้ายได้อย่างสวยงามเงินรางวัลเมกา จบแล้วจ้า ได้มาหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าบาทกับอีกเจ็ดสิบสตางค์โอ้โห ฟรีเกมแรกก็ปังเลยเด้อมา เดี๋ยวเราไปกันต่อขออนุญาตขยับ bet เพิ่มอีกสักนิดสักหน่อยละกันนะ bet สิบห้านะ มา ไปกันต่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อโอ้โหแล้วก็เข้าอีกแล้วนะฟรีเกมรอบนี้ bet สิบห้าเดี๋ยวมาลุ้นกันโอ้โหวันนี้ Ganesha Gold ปั่นเข้าฟรีเกมไม่ยากนะเพื่อนๆนะ เออ มาขอวายมาก่อนเลย เออ โอ้เกมเป็นหน่วงๆนะ ยังไงโอ้โหมาแต่วายไม่มีตัวจ่ายเลยว่ะ โอ้โหสองหมุนสุดท้าย เรียบร้อย สุดท้ายโอ้โห สุดท้ายเออคูณหกเข้าให้ สองร้อยเจ็ดสิบบาทรางวัลเมกาโอ้โห ฟรีเกมนี้ได้ไปเท่าไหร่ สามร้อยสามสิบเก้าบาท เอ้ยไม่แตกนะ มาไม่เป็นไร มาเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ bet สิบห้าสงสัยไม่ work ขยับไปที่ bet เท่าไหร่ดี วัด bet สี่สิบห้าไปเลยนะมาเดี๋ยวมาลุ้นกันทุน สองพัน กว่าๆนะกับ bet สี่สิบห้าจะรอดไหมนะ Ganesha Gold นะจ๊ะ เออ วัดสูตรนะวันนี้อ้าวฟรีเกมมาเร็วจัดนะ เออมาดูซิว่ารอบนี้มันจะแตกไหมนะเข้า bet สิบห้ามันไม่แตกมาดูรอบนี้ bet สี่สิบห้า ปังไหมเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะจ๊ะโอ้โห วายมาคู่อย่างนี้ก็เรียบร้อยบอกเลย สี่ร้อยห้าสิบบาทนะเงินรางวัลก้อนโต เออเราต้องลุ้นให้วายมาเยอะนะเพื่อนๆนะเก็บ stack วายนะตัวคูณมันจะได้เพิ่ม คูณสี่นะจ๊ะ ห้าร้อยสี่สิบบาทรางวัลก้อนโตมาอีก โอ้วายมาอีกสอง มาอีกสองและรอบนี้คูณหกเข้าให้ เรียบร้อยไปอีก หกร้อยเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะไปเหลืออยู่หกหมุน วายมีสักตัวเออคูณแปดแล้วนะจ๊ะมาขอแบบเต็มเต็มเต็มคาราเบลเต็มจอโอ้โหแถวสามไม่มีวะแจ็คอะ เรียบร้อยเรียบร้อยจังหวะนี้คูณแปดเข้าให้เอสุดแถว ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ โอ้ยเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทเพื่อนๆ โอ้ยเจอคูณแปดทีเดียวนะเอสุดแถวเรียบร้อยเลยบวกมา หกพัน กว่า เออจังหวะนี้คูณสิบแล้วนะ ห้าร้อยสี่สิบบาทจ้าอ่ะหมุนสุดท้ายแถมหรือเปล่าขอแบบเต็มๆคูณสิบโอ้โหเอแถวสามไม่มี โอ้ยจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะได้เงินรางวัลรวมมา แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทกับอีกห้าสิบสตางค์โอเค very good อุ้ยพอดีกว่านะทุนเติมแรกมาสามร้อยนะวันนี้ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กับอีกสี่สิบห้าบาท